สวัสดีค่ะ โค้ชสินะคะ โค้ชแห่งความรัก วันนี้พามาเที่ยวทะเลนะคะ เดี๋ยวจะหมุนไปรอบๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศของทะเลนะคะ สวยมากเลย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ซึ่งคนก็จะ อ่า ไปหยุดอยู่บ้านกันนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวที่ทะเล อ่า ดูบรรยากาศในช่วงของวันหยุด วันที่ สิบสาม ก็เป็นวันสงกรานต์ของเรานะคะ แล้วก็ยังเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วย อ่า ทีนี้ก็อยากจะมีเคล็ดลับ คัมภีร์สามอย่างของ ผู้สูง ผู้สูงวัย ห้าสิบ บวกมาบอกกันนะคะ ก็เมื่อเราเป็นผู้สูงวัยก็ให้เป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณค่าและมีความสุขนะคะ ภาพชัดไหมคะ อ่า อย่างที่หนึ่งเลยนะคะคือ อย่าหยุดสวย ผู้หญิง